ด้วยนะครับ
เรารู้หมด
มาไหมครับ
มารายงานหมด
โลหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไม่ไม่รายงานคนเดียวคนของเราเออ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้า
คนอื่นมารายงานหมดส่งมาแบบ
มาไหมจ๊ะ
ไอ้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 แต่ละ
ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
ที่เขาว่าเราเรานะมึงรวยเหมือนกูไหม
ใช่
มึงมีลูกศิษย์เหมือนกูไหม่
ใช ถูกต้องใช่
ใช่ไหมล่ะ เออมึงมีเงินเท่ากูไหม
ใช่
มาอย่างครับฮัลโหลหนึ่งสอง ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
อ๋อเหรออ๋อเหรอ วันนี้อาจารย์ไผ่นะฮะเจ้าแม่ตะเคียนทอง ดีกว่าครับนะฮะนะฮะแล้วก็ขอให้ชาวจีนชาวมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงไต้หวันอยากจะได้อาจารย์ไผ่ไปสักเสกเลขยันต์ก็ยินดีครับตอนนี้ก็อาจารย์เอ็กก็ไปอิตาลีนะฮะส่งไปอิตาลีแล้วนะฮะมีอาจารย์ไผ่ลูกชายนะฮะเป็นลูกชาย
รัก รักจะเป็นเมียให้ให้พร เนาะ ทำจะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จเนอะลูกไผ่เนาะตรงไหนที่มันผ่านก็ให้ผ่านไปยึดมั่นแต่ในสิ่งดีๆยึดมั่นในคุณธรรมยึดมั่นในพระธรรมเออ
อาสาธุให้เจริญนะฐานะที่เป็นนายก สมาคมเมตตามสิทธิ์แห่งประเทศไทย วันนี้มรสุมชีวิตคนมีเหมือนกันพ่อปู่ขนาดเป็นพ่อปู่ใหญ่เป็นนายกเขาเขาก็ไปแอบอ้างว่าเป็นนายกพ่อปู่ยังโดนเลยทั้งทั้งที่มีใบกระทั่งที่มีพลเอกประยุทธ์เป็นที่ปรึกษา ไอ้ไอ้
อาจารย์จ๋า
ประธานองค์มนตรีที่ปรึกษาและผู้ว่าเป็นลูกสาวมากมายยังโดนกล่าวหาอย่างนี้แล้วก็มาผ่าอะไรเราอะต่อไปนี้ดีวันดีคืนมั่งมีสุขอาคนจีนมาเลเซียไต้หวันออสเตรเลียมาเลเซียลูกศิษย์พ่อปู่นะอย่าลืมมาหาพ่อมาหาคนนี้ด้วย
พร้อมอย่างจ้า ได้ครับ
เป็นลูกบุญธรรมของเนนแอร์ชื่ออะไรนะ
ของใครเอ่ย
อาจารย์ไผ่อ่ะสาธุขอให้อาจารย์ไผ่เจริญรุ่งเรืองนะ
ของใครจ้า แป๊บนึงนะ
เออ ค่อยเคลียร์เอาไปเอาไปที่ไอ้นั่นเลยเออไม่ว่า
บางท่านสงสัยเดี๋ยวหมอมาแต่เช้าเลยนุ่งกางเกงขาสั้นมาแม่เขาก็มองว่าเออใครมาทำอะไรนะถึงได้แต่งจุกเบนถึงได้จำได้
ไอ้ วันนั้น
นะฮะ นะท่านเจ้าภาพนะครับผมแล้วก็ได้รับอนุมัตินะครับจากท่านเจ้าภาพให้กระผมโมราทั้ง